วันนี้เป็นวันที่สองของการ อยู่บนห้างนะครับเฝ้าโป่ง ตอนนี้ตอนนี้พี่หนึ่งก็แยกไปเฝ้าในบายนะครับแยกออกไปเหลือผม ที่อยู่บนห้างนะครับ ตั้งแต่เช้าเรามาประมาณสักสิบโมงนะครับเก้าโมงสิบโมง ตอนมาถึงก็ ยังไม่ค่อยมีสัตว์นะครับเพราะว่าจริงๆโป่ง สัตว์จะออกมาใช้โป่งก็จะประมาณตอน เที่ยงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับจนถึงช่วงค่ำ ตอนนี้ สักประมาณบ่ายสามนะครับ ก็มีเก้ง เก้งเริ่มมา ใช้เริ่มมากินโป่งนะครับ ออกมาสองสามตัวสลับกันมานะครับ แล้วก็มีนกยูง นกยูงนี่ออกมากินดอกหญ้า ผีเสื้อ ก็จะเยอะมากนะครับเพราะเป็นช่วงที่ ผีเสื้อออกจากตัวดักแด้นะครับ บินกันจำนวนมากเลย ช่วงนี้ก็มีฝนมาบ้างนะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายๆนี่ฟ้าจะเริ่มครึ้มนะครับแล้วก็ ฝนจะเริ่มตก สัตว์ กีบหรือว่าสัตว์กินหญ้าชนิดอื่นๆนี่ยังไม่ค่อยเห็นนะครับยังไม่มีมา ที่ออกมาเยอะๆนี่ก็จะมีเหยี่ยวแมงปอ ออกมาล่านะครับ เหยี่ยวแมงปอนี่จะตัว ไม่ใหญ่มากครับสูงประมาณเท่านี้ เป็นเหยี่ยวขนาดเล็กที่สุดนะครับ สองตัวก็จะมาเกาะตามต้นไม้รอบๆโป่งข้างๆนะ แล้วเขาก็จะคอยโฉบ กินผีเสื้อนะครับแล้วก็แมลงปอด้วย เดี๋ยวรอดูนะครับว่า ช่วงเย็นๆจะมีอะไรออกมาหรือเปล่า
สถานการณ์ในแคมป์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้หลังจากที่เรา หาฟืนซ่อมพวกชั้นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็เริ่มแยกย้ายกันทำงานแล้วก็พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้สถานการณ์ที่แคมป์ก็คือมีทีมงานของเราคนหนึ่งเป็น ที่คอยดูแลเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยค่ะ ป่วย ไม่สบายมีอาการท้องเสียตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตอนนี้ก็ยังถ่ายอยู่ต้องพักผ่อนก่อนแล้วก็ให้ พี่อีกคนหนึ่งค่ะเป็นพี่นพมาช่วยทำอาหารแทน แล้วก็อาการอาจจะค่อยยังชั่วขึ้นหน่อยนึงแต่ก็ยังไม่หายดี ต้องคอยดูแลให้กินยาแล้วก็ กินข้าวตามเวลา เดี๋ยวรอดูก่อนว่าวันนี้ตอนเย็นๆอาการจะดีขึ้นไหม งั้นค่อยปรึกษากันในทีมว่าจะเอายังไงดี
วันนี้เมนูน่าจะต้มปลาอีกแล้วครับ ปลาแห้ง ปลาสดไม่มี พอดีแม่ครัวป่วย
อืม ก็เลยโชว์ฝีมือเอง
โชว์ฝีมือเอง สี่มื้อนะครับ ก็กินได้นะสงสัยคงอร่อยอ่ะไม่มีใครบ่นว่าไม่อร่อย
มีเมนูแนะนำไหมฮะน้ำพริกนี่น้ำพริกต้องน้ำพริกของใคร
น้ำพริกอีเก๋ พอดีคุณเก๋เนี่ยเขาเขาเป็นคนต่างประเทศ
อืม
ประเทศเพื่อนบ้าน พอดีสามีเขาอยากกินเขาเขาคงตำพริกไม่ค่อยเป็นหรอกมีพริกหอมกระเทียม แล้วก็ตำใส่น้ำปลาบีบมะนาวใส่
อืม
แฟนเขาเลยชอบไงแฟนเขาก็ไปเล่าให้ชาวบ้านฟังเลยมันก็ก็เลยเรียกกันว่าน้ำพริกอีเก๋
อืม
ที่มาของน้ำพริกอีเก๋ น้ำพริกประจำกองสัตว์ป่า
วันนี้ตั้งแต่มาเฝ้าสักประมาณสิบโมง เก้าโมงสิบโมงก็น่าจะ หก เจ็ด แปด ชั่วโมงนะครับ สัตว์ส่วนใหญ่ที่อยู่ก็จะเป็นนกยูงนะครับ จะอยู่นานหน่อยครับกินหญ้า แล้วก็เก้ง เก้งก็จะสับเปลี่ยนกันออกกันเข้านะครับ แล้วก็มีนก เหยี่ยวแมลงปอนะครับ ที่ บินคอยโฉบกินพวกแมลง ก็สามตัวนะครับสำหรับเหยี่ยว แมลงปอครับที่ที่เห็น ก็มีฝนตกบางช่วงนะครับ ก็ใช้ super slow ถ่ายช็อตฝน เพื่อเล่าเรื่องฤดูกาลนะครับ แล้วก็ ให้ความเห็นความมีชีวิตชีวาของของเม็ดฝน แล้วก็ส่วนตัวเก้ง ก็ค่อนข้างเน้นรายละเอียดนะครับ เป็นรายละเอียดของ การระวังภัย การใช้หูนะครับ การใช้จมูกดม การก้าวขา เพราะว่าเขามาใช้โป่งนี่ พี่หนึ่งบอกว่ามันจะเพิ่ม เป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณส่วนหนึ่งนะครับ จากสารอาหารที่เขาได้ นั้นก็ต้องเห็นรายละเอียดของการ ใช้หูในการฟัง ซึ่งก็ได้ภาพค่อนข้างดี สามารถเล่าเรื่องในส่วนที่เป็นข้อมูลตรงนี้ได้ นี่ก็หกโมงแล้วนะครับ พวก เก้งก็เริ่มทยอยกลับเข้าไปในป่า นกยูงก็ บินขึ้นต้นนอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ไม่มี สัตว์เหลืออยู่ที่ โป่งเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้น่าจะแค่นี้ก่อน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาเฝ้าใหม่ครับ
เดี๋ยวกินข้าวกินปลากัน
วันนี้มี จาก มีมาเพิ่มจากเมื่อวาน เมื่อวานมีแค่นกยูงครอบครัวหนึ่งแล้วก็แล้วก็นกอื่นๆวันนี้มีเก้งมาอีกสามตัว แล้วก็เหยี่ยวแมงปอชุดเดิมแต่ตอนนี้มาเกาะกิ่งรวมกัน สามตัวด้วย ก็โอเคก็เริ่มเห็นสัตว์กีบ ลงหากินแหละ ในหน้าฝนก็คือเก้ง เขาวนกินทั้งวันเหมือนกันแล้วก็ กับมีกลับไปพักบางช่วงเที่ยงเที่ยง แล้วตอนบ่ายๆก็ลงมาเปลี่ยนกันลงมาเรื่อยๆ
อืม ทีนี้แนวโน้มในวันต่อไปเราจะยังไงต่อ
ก็เฝ้าต่อ สุดท้ายเราก็ต้องเฝ้า จริงๆแล้วเราเฝ้าเฝ้าเรื่อยๆในโควต้าของเราสี่วัน เราไม่ได้รออะไรนะเราเฝ้าเห็นอะไรเราเล่าแน่นอน เราหมายถึงเราอยากจะพูดถึงทุกตัวแหละแม้กระทั่งนกตัวเล็กๆก็ก็มีกลไกในนะเราเชื่อว่าน่าจะ เขาน่าจะมีบทบาท กับโป่งอยู่แล้ว
ดีมากไอ้น้อง
นะ
หมดแรง แรงเหนื่อยพี่
เป็นไงบ้างนะเปียบด
คือมันไม่มีแรงแล้วอะพี่บอย
แต่ตอนนี้หลับ
วันนี้ ตื่นมาใช่ไหมก็ถ่ายแล้วก็ลองพยายามลองให้กินข้าวกินอะไรแล้วก็ กินได้นิดเดียวมันก็จะแบบจะอ้วกออก
อืม
ตลอดเลย กินยากินคาร์บอนเหมือนแบบว่า เผื่ออาหารเป็นพิษแล้วให้มันดูด
ครับ
เชื้อดูดอะไรเงี้ย ก็เหมือนมันกินไม่ลงอ่ะพี่กินลงไปแล้วก็อ้วกมาเป็นสีดำๆเป็นยาอะไรเงี้ย ก็ถ่ายวันนี้ถ่ายเกือบสิบรอบได้มั้งพี่ ทั้งวันน่ะ จนตอนแค่กินเกลือแร่กินอะไรมันก็รู้สึก ไม่มีแรงเมื่อกี้ก็เพิ่งอ้วกไป เลยกะจะปรึกษาว่าจะเอายังไงกันดี
รอรอให้หนักไม่ได้หรอกต้องจัดการก่อน
อืม
ไอ้ตุ้มพอจำทางได้ไหม
ไม่ได้พี่ เพราะเส้นทางมันเปลี่ยน
ที่ ถ้าพี่ไปส่งผมสักถึงโขดหินที่เรานั่งอ่ะก็จะพอจำได้อยู่
โคตรเห็น
โขดหินที่เรานั่งพักก่อนอ่ะครึ่งหนึ่งครึ่งทางอ่ะ
พอจะจำได้นี่ช่วง
เพราะไอ้ช่วงนี้มันมันมันซับซ้อนไงมันต้องข้ามห้วยอะไร ถ้าถึงโขดหินน่ะก็จำได้ละ
แต่ว่าเออถ้าเป็นช่วงข้ามน้ำอ่ะพี่มันน่าจะช่วยกันหลายคนอะมันอันตราย
อืมเพราะน้ำสูง
อืม
ก่อน
ไปกันสองคนไม่ได้หรอก มันน่าน่าน่าปล่อยน้ำกัน
ขอ เวลาคิดก่อน
น้องไปจะได้
ทำไง
นะ
เป็นแบบนี้ครับ
นะบอย
แห้งกันนั่น
เออ
หมดเรี่ยวหมดแรงนี่
กินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังปวดท้องอยู่ปะ
เพราะว่าจะเป็น <coughs> จบ
ต้องไปโรงพยาบาลหน่อยนะ บ้านไรมีโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงบขสบ้านไร่ครับ
นบไปส่งเราได้ยาได้อะไรกลับมาถ้าหมอให้นอนให้นอนเลย ไม่ต้องเอาขึ้นมา ให้พักฟื้นที่ โรงพยาบาล เดี๋ยวเราตามไปจัดการกันเรื่องนั้น เพราะเรายังเหลืออีกต้องสามวัน
ก็เดี๋ยวพี่นพ
อืมครับ
พรุ่งนี้
ถ้ามือไม่มือก็พัก
พรุ่งนี้บอยเข้าโป่งนะ เดี๋ยวตอนเช้าพี่เดินไปส่งคนนี้
อืมได้
ถ้ารอรอบพี่เจ้าหน้าที่น่าจะไม่รอดแน่ เพราะว่าน่าจะช็อกก่อน เพราะว่านัดกันเนี่ยคือพี่เจ้าหน้าที่จะลาดตระเวนวนมาตอนเย็นเพื่อคุยกับเราอัปเดตกับเราถึงสถานการณ์ ซึ่งในทีมพี่ก็กับเจ้าหน้าที่ก็เข้ากันบ่อยที่นั่น ก็ เราเรารู้ทาง เพราะเจ้าหน้าที่ก็สอนเราว่ายังไงยังไงจนละเอียดแล้วอะเราก็รู้ทางที่จะพาน้องกลับพี่ก็นอนก็คิดเลยว่า พี่คิดเลยว่าเช้านี้ ต้องจัดการกับ กับโบ๊ทแล้วแหละอะไรเงี้ยเช้ามาพี่ต้องจัดคนเลย